สวัสดีครับทุกคนมาต่อกันที่ EP 2 โต๊ะ DIY ปลูกผักไฮโดรโปนิกเดิมที่ผมใช้เป็นไม้นะครับในการทำโต๊ะนะครับข้อเสียก็คือพื้นไม้นะครับไม่ได้ระดับทำให้ยากในการควบคุมน้ำก็เลยทำเป็นโต๊ะเหล็กแต่ทีนี้ทำเป็นโต๊ะเหล็กมันก็จะไปเสียต้นทุนในการซื้อกล่องโฟมเหมือนเดิมนะครับผมก็เลยไปเห็นคลิปหนึ่งใน Facebook มานะครับเขาใช้เป็นโต๊ะแบบนี้แล้วก็ใช้ผ้ายางปูแบบนี้ก็เลยได้ไอเดียมันก็ทำแบบนี้มันจะประหยัดต้นทุนนะครับเพราะว่าใช้กล่องโฟมใบหนึ่งก็ 30-40 บาทก็ใช้งบหลายร้อยอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้คือมีเหล็กเก่าๆเยอะนะครับซื้อแค่แผ่นสมาร์ทบอร์ดแล้วก็แผ่นพลาสติกปูบ่อแค่นั้นเองนะครับแล้วก็แผ่นโฟมแต่ว่าปริมาณในการปลูกพืชอาจจะได้เยอะกว่าใช้กล่องโฟมนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผักที่ผมปลูกไว้นะครับก็จะมีหลากหลายอย่างนะครับมีผักบุ้งแมงลักสะระแหน่นะครับกะเพราโหระพาผักแพรวนะครับกระเทียมผักพายผักไข่แยงอะไรพวกนี้ปลูกทั้งหมดนะครับอันไหนที่ชอบทานนะครับที่ใช้บ่อยๆก็นำมาปลูกต้นกระทงกระเทียมนะครับ อันนี้กุ้ยช่ายนะครับส่วนอันนี้เป็นผักกาดเขาเรียกอะไรผักกาดหินผักกาดหินบ้านผมนะครับอันนี้เป็นต้นหอมและกวางตุ้งนะครับส่วนนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับสั่งเม็ดมาเพาะงอกแค่ต้นเดียวนะครับสั่งมาหลายรอบได้ต้นนั้นต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับอันนี้มาสู่ขั้นตอนของการนำต้นกล้าใส่กระถางนะครับเพื่อใส่โต๊ะปลูกก็นำใส่แบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็นำวางบนถาดโฟมแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ